สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามมีเรื่องเล่าชาวสยาม มานำเสนอดังนี้ครับกรมหลวงชุมพร ทรงใช้มะพร้าวขี่แทนเรือ เรื่องนี้เป็นวิชาหนึ่งซึ่งกรมหลวงชุมพร ได้เรียนจากหลวงพ่อศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เมื่อเรียนเสร็จแล้วจึงได้ทดลองทำที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า โดยเหตุที่กระทำในตอนกลางวันจึงมีผู้ยืนดูอยู่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำ รวมทั้งผู้เล่าซึ่งกำลังบวชเป็นพระอยู่ เรื่องนี้ผู้เล่าคือนายเนตรแพ่งกลิ่น อายุ 85 ปี พุทธศักราช 2525 บ้านใต้วัดพิกุลงามตำบลธรรมามูล อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ผู้เล่าบวชอยู่กับหลวงพ่อศุขที่วัดปากคลองวัดมะขามเฒ่า 7 พรรษา ทำหน้าที่เลขานุการของหลวงพ่อศุขสืบแทนพระพี่ชายที่สึกไป เคยร่วมไปที่วังกรมหลวงชุมพรกับหลวงพ่อศุขรวม 6 ครั้ง ผู้เล่าเล่าให้ฟังเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2522 และได้สอบถามเพิ่มเติมอีกครั้งเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2523 ได้ความดังต่อไปนี้ วันหนึ่งเวลาเช้า พระเนตรออกบิณฑบาตไปทางทิศใต้ของวัดปากคลองมะขามเฒ่า มีพระบิณฑบาตทั้งหมด 29 รูป พระเนตรเป็นองค์นำในตอนขากลับจากบิณฑบาตเข้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า เมื่อเดินผ่านถึงต้นโพหน้าวัด พบกรมหลวงชุมพร พร้อมทั้งฝ่ายในรอใส่บาตรอยู่ ปกติเมื่อกรมหลวงชุมพรมาที่วัดปากคลองวัดมะขามเฒ่า ท่านจะใส่บาตรทุกวัน เมื่อพระเนตรเดินนำพระเดินผ่านมาท่านพูดว่า นิมนต์ค่ะ พระเนตรไม่ยอมหยุดรับเพราะกรมหลวงชุมพรไม่ถอดรองเท้า จึงนำพระเดินผ่านไป ท่านก็พูดขึ้นใหม่ว่า นิมนต์ค่ะเป็นครั้งที่สอง พระเนตรหยุดแต่ไม่ยอมรับ แล้วเดินต่อไปจนเกือบจะถึงกุฏิอยู่แล้ว กรมหลวงชุมพรตามไปแล้วพูดขึ้นว่า นิมนต์ค่ะเป็นครั้งที่สาม พร้อมทั้งถอดรองเท้า พระเนตรจึงยอมให้กรมหลวงชุมพรใส่บาตร นายเนตรบอกว่า พระสมัยก่อนเขาถือกันอย่างนั้น เมื่อฉันเช้าวันนั้นกรมหลวงชุมพรได้ขึ้นไปคุยกับหลวงพ่อสุข ถามหลวงพ่อสุขว่าพระเนตรเป็นใคร ในขณะฉันอาหารเช้าอยู่นั้น พระเนตรได้ยินกรมหลวงชุมพรคุยกับหลวงพ่อสุขว่า กรมหลวงชุมพรสามารถไปกรุงเทพ และกลับมาวัดปากคลองมะขามเฒ่าได้ภายในเวลาเพียง1 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้น เข้าใจว่าเช้าวันนั้น กรมหลวงชุมพรคงจะเรียนวิชากับหลวงพ่อสุข ตอนบ่ายคงจะทำการทดลอง เวลาบ่าย 3 โมงเย็นวันนั้น กรมหลวงชุมพรหยิบเอาลูกมะพร้าวซึ่งผูกติดกัน2 ลูก ดึงออกเสียลูกหนึ่ง คงถือไว้เพียงลูกเดียว หลังจากบริกรรมอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็โยนลูกมะพร้าวลงน้ำ กรมหลวงชุมพรขึ้นเหยียบบนลูกมะพร้าวย่อตัวลงในท่านั่งคุกเข่า มะพร้าวลูกนั้นก็วิ่งไปข้างหน้าเหมือนเรือ เมื่อไปถึงฝั่งตรงข้ามแล้วพวกฝ่ายในจึงขึ้นเรือตามไป เมื่อตอนขากลับจากฝั่งตรงข้ามนั้น ก่อนที่จะขึ้นที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า กรมหลวงชุมพรท่านขี่มะพร้าวฉวัดเฉวียนอยู่ที่หน้าวัดหลายรอบ มีประชาชนออกมาดูทั้งสองฝั่งแม่น้ำเป็นจำนวนมาก รวมทั้งผู้เล่าเองด้วย นายเนตรผู้นี้หลวงพ่อสุขได้สักสังวานรอบอกให้พร้อมกับกรมหลวงชุมพร สักครั้งนั้นเพียง2 คนเท่านั้น นายเนตรเล่าว่ามักจะไปวังกรมหลวงชุมพรตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 ซึ่งจะมีสวดมนต์ใช้พระ 7 ถึง 9 รูป แต่ถ้าเดือน 12 ปีใดตรงกับวันเสาร์ท่านจะไม่ไป เพราะหลวงพ่อสุขท่านจะทำตะกรุดใต้น้ำ โดยจะเอาแผ่นตะกั่วหรือทองแดงใส่ลงในฝาบาตรถือลงไปในน้ำทั้งเทียนและเหล็กจาน มีคนคอยเก็บตะกรุดที่ลอยขึ้นมา เมื่อได้ลงตะกรุดหมดแล้วจะเห็นเหล็กจานลอยขึ้นมา ถ้าเทียนยังไม่ลอยขึ้นแสดงว่าหลวงพ่อสุขจะไปต่อ อาจเข้าถ้ำจระเข้หรือขึ้นทางหลังวัดด้านแม่น้ำท่าจีน หลวงพ่อสุขเคยจะให้พระเนตรไปเป็นสมภารวัดท่านจันทร์ พระเนตรไม่ยอมไป บอกว่าถ้าให้เป็นจะสึก พระเนตรสึกและแต่งงานเมื่อปีพุทธศักราช 2466 เมื่อแต่งงานหลวงพ่อสุขปลุกเสกเข็มเย็บผ้าให้3 เล่ม เป็นเข็มต้องสู้ขนาดค่อนข้างยาว เข็มเล่มหนึ่งใช้สำหรับให้ภรรยาไว้ใช้เย็บเสื้อผ้าให้สามี อีก2 เล่มสำหรับภรรยาไว้ใช้เอง ผู้บันทึก นายแพทย์สำนวน ปาลวัฒน์วิชัย จากหนังสือประวัติพระครูวิมลคุณากร วงเล็บสุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท สโมสรไลออนจังหวัดชัยนาท ร่วมด้วยชมรมพระเครื่องชัยนาท จัดพิมพ์เพื่อเผยแพร่ พิมพ์ครั้งที่1พุทธศักราช 2528 จำนวน 5,000 เล่ม รายการสองยามขอขอบคุณเรื่องเล่าชาวสยาม ที่ได้นำเรื่องกรมหลวงชุมพรทรงใช้มะพร้าวขี่แทเรือ มาให้พวกเราได้รับฟังและขอให้ท่านผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่านที่ได้ติดตามกันมาโดยตลอด จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจในวันต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับ